สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรามาถึงชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดามขออนุญาตชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เรื่องราวดีๆของชาวราศีพิจิกคืออะไรบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่สามสำรับในการพยากรณ์ สำรับแรกคือศาสตร์ไพ่ออราเคิลมาดูนะคะ ไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรคุณ ไพ่ใบแรกได้ไพ่คำว่ารูป คิว อาร์ Code เขาบอกว่าทำงานอะไรที่เกี่ยวกับด้าน ออนไลน์นะคะ จะประสบความสำเร็จนะ จะดีมากขึ้นกว่าเดิมนะ มันจะมีคนติดตามคุณมากขึ้น มันจะมีคนรู้จักคุณเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกใครที่ทำงานด้านโลกออนไลน์ บอกได้เลยว่ากำลังจะบูมกำลังจะปังในช่วงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นทำอะไรให้มันเสมอต้นเสมอปลาย ถ้าเราทำอะไรอยู่บางคนเนี่ยทำอะไรเกี่ยวกับ YouTube บางคนที่ทำอะไรเกี่ยวกับแอปต่างๆนะคะ คุณทำลงให้มันเสมอต้นเสมอปลาย มันจะมีคนยอดผู้ติดตามยอดวิวอะไรอย่างเงี้ย มันจะ เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณคาดคิดเอาไว้ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกกระตือรือร้นทำอะไรเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์เข้าไว้จะดีนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ ถ้าใครบางคนที่อาจจะทำอะไรเกี่ยวกับว่าอยากจะมีเพื่อนทางออนไลน์มีได้ไหมก็มีได้นะคะ แต่ก็ต้องดูดีๆหน่อยนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเรารู้รู้หน้าก็ไม่รู้หน้าจริงหรือเปล่า มันเป็นหน้าอวตารหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันเป็น เอ ไอ หรือเปล่าก็ไม่รู้ ดังนั้นน่ะ ถ้าเราอยากจะนั่นต้องศึกษาให้นานๆ คุยกันให้นานๆ แล้วต้องนัดเจอตัวกันแบบว่า เจอตัวกันอย่างจริงจัง เมื่อเจอแล้วอย่าไปคนเดียว เอาเพื่อนไปด้วย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงควรเอาเพื่อนมา อย่าว่าแต่ผู้หญิงผู้ชายก็ยังต้องเอาเพื่อนไปเลย เผื่อคุณอาจที่จะ มันอาจจะอุบัติเหตุมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะ ไพ่ใบต่อมาบอกถึงว่าเงินน้อย เงินน้อยในที่นี้เขาเตือนสำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกว่าก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าเดือนกุมภาพันธ์ อาจจะเป็นมกราหรืออาจจะเป็นปลายปีที่แล้วปีหกแปด คุณอาจจะทำอะไรเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ออนไลน์แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้รายได้มันน้อยอ่ะทำไมมันไม่ดีอ่ะก่อนมันเคยดีแล้วอยู่ดีๆมามาช่วงหลังๆเนี่ย ถอยไปสักประมาณสามเดือนไม่ค่อยดีเลยอ่ะรายได้มันตกฮวบฮาบได้เงินแค่เพียงนิดเดียวไม่พอกับค่าใช้จ่ายแต่เดือนกุมภาพันธ์มันกำลังจะพลิกแล้วนะมันกำลังจะดีขึ้นคุณอย่ามัวแต่ท้อแท้ทำมั่งไม่ทำมั่งระทดระทวยอยู่แบบนั้นมันจะไม่มันมันเขาเรียกว่าโอกาสกำลังจะเข้ามาเดี๋ยวมันก็จะหลุดมือไปเพราะฉะนั้นทำอะไรให้มันสม่ำเสมออย่าขาดตอนเป็นช่วงจังหวะที่กำลังจะพลิกใหม่และจากรายได้ไม่ดีมันกำลังจะดีขึ้นมา <coughs> ใบต่อมาเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะยิ่งรัดยิ่งเจ็บอะไรก็ตามเราอย่าไปผูกมัดนะคะเราอย่าไปเหนี่ยวรั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานที่เราทำแล้วมันเกิดการผิดพลาดมันเกิดเรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันไม่ดีมันทำแล้วมันไม่ได้สร้างรายได้อะไรที่ดีให้กับเราตัดมันทิ้งไปมองว่าอันไหนที่มันดีอันไหนที่มันสร้างรายได้หรือมันอันไหนที่มันเป็นโอกาสใหม่ๆให้คุณเอาตรงนั้น หรือบางทีเขาบอกว่า ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกนะคะใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาของผู้อื่นนะคะคนที่กำลังมีความทุกข์มากๆคนที่กำลังมีการเดือดร้อนมากๆคุณเข้าไปข้องเกี่ยวกับปัญหาของเขาเนี่ยในช่วงเดือน กุมภาพันธ์จะสร้างรายได้ที่ดีให้กับคุณก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำอะไรที่ข้องเกี่ยวกับปัญหาของผู้อื่นรายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ในเดือนกุมภาพันธ์มันกำลังจะพลิกมันกำลังจะเปลี่ยนกลายเป็นว่าไอ้เรื่องราวต่างๆปัญหาต่างๆของคนอื่นหรือเรื่องตกทุกข์ได้ยากเดือดเนื้อร้อนใจของผู้อื่นแล้วคุณมาช่วยแก้ไขโดยเฉพาะใครที่เป็นเกี่ยวกับด้านนักพยากรณ์ก็ได้นะมันจะเสริมรายได้ที่ดีให้กับคุณได้เลยทีเดียวใบต่อมาเขาบอกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาคำว่าเข็นครกขึ้นภูเขาในที่นี้ต้องพูดได้เลยว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกตัวคุณเองอาจจะเป็นช่วงของการที่ รู้สึกว่ามันท้อถอยรู้สึกว่ามันหมดกำลังใจรู้สึกว่ารายได้มันไม่ค่อยดีในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ยันกระทั่งถึงมกราเลยด้วยซ้ำ มันก็เลยจะกลายเป็นว่าพอช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะทำให้มันดีขึ้นมามันเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาอยู่นะมันต้องใช้ความอดทนนะอดกลั้นเอาชนะใจตัวเอง ถ้าคุณไม่เอาชนะใจตัวเองคุณจะพลาดโอกาสเพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นมาเตือนแล้วสำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกบางคนจะจะแต่ไม่ลงมือทำบางคนลงมือทำแล้วมาเจออุปสรรคหน่อยโอ้ท้อหมดกำลังใจไม่ทำดีกว่าอยากนั่งเฉยๆคุณก็จะไม่ได้คุณก็จะพลาดโอกาส ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะอันนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการงานแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักคุณเคยเจ็บปวดเรื่องความรักมาจากการที่รู้จักคนทางด้านโลกออนไลน์ในบางคนนะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ตามต้องระมัดระวัง บางคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ในตัวเรา บางคนเข้ามา เพื่อหวังที่จะมาเกาะเราก็มี เพราะฉะนั้นบทเรียนที่ได้รับมาก่อนหน้านี้ มันจะทำให้คุณเนี่ยมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเดือนแห่งความรักก็จริง แต่ถ้ารักเข้ามาแล้วไม่ดีต้องใช้ความพยายามมากจนเกินไปตัดทิ้งไปเลย ถ้าเขารักเราจริงเราไม่ต้องพยายามมากนะคะ และถ้ารักกันทางรู้จักกันในโลกออนไลน์ก็ยิ่งต้องศึกษาให้เยอะๆ ในเดือนกุมภาพันธ์มันเป็นเดือนที่มีช่วงเปลี่ยนระหว่างปีมะเสงเข้าสู่ปีมะเมีย เพราะมันเป็นปีใหม่ของคนจีน ซาฮะ มันจะมีซาฮะเกิดขึ้น ปีที่ชงดีมากๆ มันจะมีอยู่สามปี คือปีขาน ปี ปีขาน ปีจอ และปีมะแมนะคะ ดังนั้นคุณถ้าเกิดบังเอิญว่าคุณเกิดในราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิก แล้วคุณมีอยู่ในสามปีนี้ด้วย อ่ะ ปีดีแล้วนะ ราศีดีไหม ราศี เดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่คำโหราจะเสริมต่อว่าอย่างไรนะคะ ในไพ่เอ่อ ออราเคิลบอกถึงแนวทางว่ามันมีปัญหาแบบนี้แบบนี้เข้ามา ไพ่คำโหราจะเสริมว่าอย่างไร ไพ่คำโหราใบใบแรกได้ กำลังของดาวเสาร์เป็นกำลังกำลังที่สองคือกำลังที่ยี่สิบ อาจจะมีความทุกข์มากก่อนหน้านี้ ต้องบอกเลยว่าคุณอาจจะจมอยู่กับความทุกข์โทษทุกข์ภัยทายเสา จมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับอุปสรรค อาจจะมีอุปสรรค อาจจะมีเรื่องราวต่างๆ บางคนมีคดีความ บางคนอาจจะไม่ใช่คดีความก็ปัญหาเรื่องสุขภาพ บางคนถ้าไม่ใช่ปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็ปัญหาการถูกคนใส่ร้ายป้ายสี หรือบางทีอาจจะ อาจที่จะมีการตกลง ที่เราจะได้งานนี้ หรือพูดคุยกันแล้วว่าเออเดี๋ยวงานนี้จะให้เราอย่างนี้พอถึงเวลาเลื่อนออกไปยืดออกไปไม่ไม่ได้สักทีไม่ใช่สักที เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยปัญหาความทุกข์ต่างๆ ความเครียดต่างๆกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเพียงแต่ว่าด้วยความที่คุณต้องมีความมานะอดทนสักนิดหนึ่งนะคะ ใบต่อมาได้ไพ่เกษตรอุ้ยเกษตรดีนะ คำว่าไพ่เกษตรในที่นี้เขาบอกว่า ความเป็นอยู่ของคุณเนี่ยในช่วงของก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าอาจจะตั้งแต่มกราย้อนกลับขึ้นไปถึงปีที่แล้วปลายปีที่แล้วย้อนไปสักสามเดือนการเงินไม่ค่อยดีการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังแต่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นจะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำมีโอกาสที่จะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเดิมใครที่ย่ำแย่เงินทองขาดมืออาจเป็นหนี้เป็นสินก็จะทำให้หลุดหนี้หลุดสินมีเงินพอกินพอใช้มากขึ้นใครที่มีแค่ฐานะเมื่อก่อนนี้มันดีกว่านี้ตอนนี้มันแค่พอกินพอใช้มันก็จะอัปเกรดขึ้นมาด้วยการที่ว่าเหลือกินเหลือเก็บมากขึ้นได้นะคะอยู่ในแต่ละคนเท่านั้นเองใบต่อมาได้ไพ่ราชา อืมไพ่ราชาในที่นี้เขาบอกว่าในช่วงนี้นะเป็นช่วงของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกกำลังจะมีอำนาจวาสนาบารมีมีเกียรติยศมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นหรือมีผู้ที่มีเกียรติยศชื่อเสียงมีอำนาจวาสนาบารมีมาสนับสนุนคุณ การที่คุณถูกใส่ร้ายป้ายสีถูกคนกลั่นแกล้งหรือถูกอะไรก็ตามก่อนหน้านี้ที่ผ่านมามันจะเบาบางลงหรืออาจจะไม่เหลือเลยหรืออาจจะมีคนเชื่อถือคุณมากยิ่งขึ้นจากความอดทนของตัวคุณที่ผ่านมาบางคนอดทนไม่พูดนะอดทนอดกลั้นไม่พูดไม่ไม่โต้ตอบไม่อะไรเลยในช่วงกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นช่วงชีวิตมันพลิกไงเพราะมันจะเปลี่ยนจากปีมะเสงเข้าสู่ปีมะเมียและปีมะเมียน่ะมันบอกแล้วไงอย่างที่มาดามบอกสาหะไงสามปีเนี้ยจะดีขึ้นแบบโดดเด่นคือปีขานปีจอและปีมะแม่นะคะดังนั้นก็ต้องดูลัคนาด้วยดูราศีเกิดด้วยดูวันเกิดด้วยว่าถ้ามันดีครบหมดเลยทั้งสี่อย่างนี้ชีวิตเฮงปังๆแน่ๆหลังวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ไปนะคะแต่เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเนี่ยเป็นช่วงจังหวะชีวิตพลิกนะพลิกหลังวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด กุมภามันเป็นปีใหม่ไทยละชีวิตจะพลิกเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือจะมีอำนาจวาสนาบารมีมากยิ่งขึ้นฐานะความเป็นอยู่การเงินจะดีขึ้นความเครียดที่เคยมีที่มันสะสมอยู่หรือการเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออาจที่จะมีบางคนอาจจะมีคดีความบางคนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยจากโรคที่เรื้อรังรักษาไม่หายหรือบางคนอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือบางคนอาจจะถูกเลื่อนงานออกไปต้องรอคอยทุกสิ่งทุกอย่างจะพลิกไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะเป็นช่วงจังหวะที่มีอำนาจวาสนาบารมีขึ้นนะคะ ดาวดาวเสาร์เจ็ดดาวเสาร์เจ็ดในที่เนี้ยเป็นเป็นกำลังแค่สิบเท่านั้นมีความเครียดไหมมีความเครียดแต่ความเครียดเนี่ยหามหัวหามท้ายในที่นี้เขาบอกว่าคุณอาจจะยังจมอยู่กับความทุกข์บ้างคุณอาจจะยังจมอยู่กับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บบ้างคุณอาจจะยังจมอยู่กับการที่ยังมีคนอิจฉาริษยาคุณนะแต่ด้วยคุณมีอำนาจวาสนาบารมีเพิ่มขึ้นมีคนให้การสนับสนุนดังนั้นน่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยต่อให้มันขนาบเราหามหัวหามท้าย อำนาจวาสนาบารมีเรามีดังนั้น บางทีถ้าบางคนเนี่ยไม่มี สองใบนี้หามหัวหามท้ายคุณอาจจะได้อย่างฉลุยเลยแต่อันเนี้ยคุณต้องได้มาด้วยความยากลำบากสักหน่อยคำว่าเข็นครกขึ้นไปเขาไงต้องได้มาด้วยความยากลำบากสักนิดนึงต้องใช้ความมานะใช้ความอดทนอดทนกับอะไรอดทนกับบางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด แต่เราอย่าไปยึดถืออย่าไปถือติดให้ปล่อยวางถ้ารู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องเจ็บปวด ห่างไกลออกมาซะ ไม่เข้าไปข้องเกี่ยว ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วย ไม่ต้องไปแคร์กับคนอื่นมากเกินไป คนที่เราต้องแคร์ที่สุดคือตัวเราเอง แต่ต้องเป็นการแคร์ที่ถูกต้องนะ ไม่ใช่ว่าแคร์ตัวเราเองเนี่ยเอารัดเอาเปรียบคนอื่น อันนี้ไม่ใช่ ไม่ถูกต้อง ชีวิตคุณไม่ก้าวหน้าแน่นอน คุณต้องทำอะไรด้วยกัน ต่อให้มีอำนาจวาสนาบารมี ต้องทำอะไรแบบเรียบง่าย ทำอะไรแบบที่เรียกว่าให้คนนับถือในตัวคุณ ทำอะไรด้วยการที่ไม่ไม่ไปอวดอ้าง ไม่ไปข่ม ไม่ไปยกตนข่มท่าน และอุปสรรคติดขัดต่างๆ มันจะเบาบางและหายไปเอง มาดูไพ่ยิปซีจะสรุปปิดจบให้กับชาวราศีเอ่อ พิจิก หรือลัคนาพิจิกว่าอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรก ได้ไพ่แปดไม้เท้า โอ้โห ก้าวหน้าได้อย่างฉลุยเลย อุปสรรคติดขัดต่างๆไม่มีนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิก ใครที่ทำอะไรที่มีเป้าหมายนะคะ ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะทำอย่างนั้น อยากจะทำอย่างนี้ บางคนตั้งเป้าเกี่ยวกับเรื่องเรียน คุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณก็จะจบได้ตรงตามได้ได้เกรดตามที่ต้องการ ใครที่มีเป้าหมายกับเรื่องงาน งานคุณจะตรงตามเป้าหมาย โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์นะคะ ใครทำงานเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ งานจะตรงตามเป้าหมาย ใบต่อมา ได้ไพ่ Wheel of Fortune มีโอกาสเติบโตขยับขยายนะ มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะ และเป็นการมั่นคงแบบถาวรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ ขยับขยายเวลาในการทำงานเพิ่มขึ้น หรือบางคนลงคลิปอย่างสมมติลงวันละหนึ่งคลิปสองคลิป อาจจะลงเพิ่มสักวันละสามคลิปสี่คลิป หรืออาจจะขยายการทำงาน ขยายเครือข่าย ฉันอาจจะทำอยู่ในแอปนี้ ไปเพิ่มแอปนู้นแอปนั้น เพิ่มไปให้คนรู้จักกว้างขวางมากยิ่งขึ้น จะส่งผลให้คุณมั่นคงถาวรมากยิ่งขึ้นในด้านการทำงาน ใบต่อมา สามดาบ สามดาบนี้ผิดหวังเรื่องการทำงานไม่ใช่ ใครที่ทำงานที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องการผิดหวังเสียใจของผู้อื่น การเดือดเนื้อร้อนใจของผู้อื่น จะเขาบอกว่าคุณจะแก้ไขได้เป็นอย่างดี จะทำให้คุณมีชื่อเสียงจากสิ่งเหล่านี้นะคะ สามดาบในที่นี้ถ้ามามองถึงว่าอาจจะมีเรื่องเสียใจเกิดขึ้นบ้าง แต่ความเสียใจของคุณเนี่ยเป็นความเสียใจที่คุณเคยได้รับมาก่อนหน้านี้แล้ว ทำให้คุณมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะมีภูมิคุ้มกันให้กับตัวคุณเอง ทำให้คุณมีความมั่นคง มีโอกาสเติบโตขยับขยายได้จากการที่เจ็บปวดกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นบทเรียนให้กับตัวคุณ ทำให้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย ไม่ว่าเรื่องใดเข้ามาก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน หรือแม้กระทั่งเรื่องความรัก คุณสามารถตั้งรับได้เป็นอย่างดีในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ใบต่อมา ใบสุดท้ายนะคะ Hangman Hangman บอกถึงการที่เรียกว่าให้คุณย้ำคิดย้ำทำอยู่กับสิ่งที่คุณทำเนี่ย ให้มันเกิดความชำนาญให้มากๆเลย แล้วคุณจะคุณจะมีความรู้สึกเลยว่าไม่ว่าใครจะถามแบบไหนจะเราจะโต้ตอบกลับไปยังไงงานนี้ตรงข้อข้อดีข้อเสียมันตรงไหนสามารถตอบได้หมดทุกอย่างแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อไปก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วและมีโอกาสเติบโตขยับขยายไม่ว่าธุรกิจของคุณจะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจในด้านใดก็ตามดังนั้นถ้าเกิดเป็นเรื่องความรักถ้าเรื่องความรักเนี่ยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยถึงแม้จะเป็นเดือนแห่งความรักก็จริงแต่ชาวราศีพิจิกยังไม่เน้นเรื่องความรักนะต้องบอกก่อนเน้นเรื่องงานไว้จะดีที่สุดเพราะเรื่องความรักที่เข้ามาเนี่ยคุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาสร้างปัญหาให้กับตัวคุณแต่เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันเป็นเรื่องงานเรื่องงานที่คุณจะต้องพยายามย้ำย้ำคิดย้ำทำอยู่กับมันให้มากๆทำให้เกิดความชำนาญแล้วสามารถที่จะเอาไปสั่งสอนคนอื่นได้มันยิ่งจะเกิดผลดีให้กับตัวราศีพิจิกเองนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเองในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยทำเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ค่อนข้างดีการเงินกำลังจะดีขึ้นใครที่วิตกกังวลโอ้ยมกรานี่จะไม่รอดแล้วนะการเงินมันรู้สึกฝืดเคืองรายได้จากการทำงานทางด้านโลกออนไลน์ก็รู้สึกมันตกต่ำลงแต่เดือนกุมภาพันธ์ชีวิตคุณจะพลิกรายได้จากด้านโลกออนไลน์อยู่ดีๆมันจะบูมขึ้นมาอย่างแบบเฮ้ยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ยังไงเฮ้ยมาดามเคยเป็นนะ มาดามเป็นจนกำลังท้อกำลังจะหมดกำลังใจทีนี้มีอาจารย์คนหนึ่งที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จในด้าน YouTube นี่แหละเขาก็จะทักมาบอกเลยพี่ พี่อย่าหยุดทำนะผมมาเห็นคลิปพี่อยู่บ่อยๆนะ พี่ทำไปเรื่อยๆบอกโอ้ตอนนี้หมดกำลังใจหยุดทำไปประมาณ ห้าหกเดือนได้แล้วยอดมันตกมากเลยไม่อยากทำแล้วเนี่ยทำไปเลยพี่มันจะตกไงก็ช่างมันทำไปเรื่อยๆหลังจากก็พูดจากจากตรงนั้นนะได้ประมาณ เดือนหนึ่งหรือสองเดือนนะอยู่ดีๆยอดพลิกเลยนะพลิกจากว่ามีคนดูแค่ยอดวิวแค่หลักสิบมันพุ่งพรวดเป็นหลักหมื่นแล้วหมื่นหมื่นแบบหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นในหนึ่งคลิปอะซึ่งแบบเฮ้ย เออแล้วตอนนี้มันมันมันเริ่ม drop มันด้วยภาวะเศรษฐกิจหรือด้วยด้วยเรื่องอะไรไม่เข้าใจแต่มันก็มีเริ่ม drop ลงไปเพราะฉะนั้นเราพอ drop ไปแล้วเนี่ยเหมือนเรามีประสบการณ์เดิมแล้วเรารู้แล้วว่าอ๋อมันเป็นจังหวะจังหวะของมันอย่าไปท้อนะคะอย่าไปท้อ เอ่อทำต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะ Hanged Man บอกถึงการที่เรียกว่าทำอย่างนั้นอยู่ต่อไปนะอย่าหยุดทำนะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนจะรู้จักทำด้วยความฝืนใจตัวเองก็ได้ที่มีความรู้สึกว่าโอ๊ยมันไม่เห็นจะนั่นเลยฉันต้องฝืนใจตัวฉันเองทำนะฝืนใจไปเถอะแล้วมันจะดีเองเพราะมาดามก็ฝืนใจทำแบบนั้นแล้วพอมันดีปุ๊บในกำลังใจมันมาเองนะคะจบคำพยากรณ์ <coughs> สำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกแล้วค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูกับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ